ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ขู่สู่คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพร พารวยค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้กะมาหอดมาถึงบ้านน้องหนูดีเนาะค่ะคลอดลูกเป็นไม้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะทายบรรยากาศแต่เก่าที่เฮามาหาหนูดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะกับความเปลี่ยนแปลงตอนนี้เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะก็ดีขึ้นหลายๆอย่างค่ะพี่น้องค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องพร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะที่แน่ๆเนี่ยเนาะค่ะที่เด็ดเนาะค่ะคุณยายหนูดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โชคหมานตั้งแต่ปีใหม่มานี่บ่พลาดจักงวดค่ะพี่น้องค่ะเพราะฉะนั้นห้ามกระพริบตาเนาะค่ะพี่น้องค่ะต้อง รุ่นไปน้ำกันเนาะค่ะว่างวดนี้เฮาสิถือตรงๆอีกว่าเนาะค่ะร่างบนเนาะค่ะคุณยายหนูดีตั้งแต่ปีใหม่มาบ่พลาดจักงวดค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่างวดนี้ก็ขอให้โชคดีมีชัยสุขสุขคนเนาะค่ะไปฟังหนูดีสินชัยสีโหโอสังทองค่ะพี่น้องค่ะพร้อมๆกันเลยค่ะ
ได้เฮ็ดบวงสรวงปีกายก็ที่แรกอีพ่อปานว่าเฮ็ดบวงสรวงน้อยน้อย
อืม
ก็บ่มีผีจ้างหนังเด้อว่าซั้น บัดพ่อปู่สนใจก็เลยโทรมาเพิ่นว่าไปบอกอีพ่อปานไปบอกกับช่างโลดอยากเบิ่งหนังหยังเดี๋ยวก็จ่ายเองว่าซั้น
อืม เออ
แต่เขาเจ้าว่าเอาสามพันห้า
เออ
พ่อปู่ก็เลยว่าก็จ่ายเองว่าซั้นเพิ่นว่าคันมีโชคมีชัยตอนนั้นลูกหลานเฮ็ดวันที่สิบหก
เออ เออ
มีโชคมีชัยได้เบิ่งอีกรอบสองเหมือนวันที่สิบแปดเพิ่นก็เป็นผู้จ่ายอีก
อืม
มนุษย์เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดโรงทานนำหลายหลายก็ผู้เฒ่าผู้แก่มาเบิ่งก็เหมือนเด็กน้อยนะจ๊ะ
อืม จ้ะอืม
เด็กน้อยผู้ชายเขาเอิ้นว่าเสี่ยว เด็กน้อยผู้หญิงเขาเอิ้นว่าผู้บ่าวผู้บ่าวอีหลี
ค่ะ เอ อ อา
นำเห็นก็ยายหนูดีขอกินแหน่ลูกหลานก็ซื้อให้นำนี่นะจ๊ะ
อืม อืมตั้งแต่ก็ค่ะคุณยายทางนี้ได้ข่าวว่าหมานมาตั้งแต่ปีใหม่ติแม่
อันมานอยู่
อืม
อยากบ่ได้มักดินปานใด
โอ้ซื้อสิบซื้อห้าเนาะแม่เนาะ
อืม อืม
หมายความว่าต่อๆกันเลยแม่นบ่แม่ ค่ะวันนี้ในในใจงวดนี้มักตัวใดบ่งวดนี้
บัดสิซื้อตรงนี้เนี่ยก็เป็ดแปด
โอ้ เออก็แปดแปดอ๋อ โอ้แถมก็สิเอ่อก็สิเป็นแปดแปดเนาะคุณยายได้ในของพี่น้องค่ะของคุณยายเนาะค่ะชอบห้าสองแปดแปดเนาะยายเนาะ
ซื้อตรงนี้ล่ะ อืม อืม
ค่ะแต่ว่ายายตาหักกว่าเก่าได้มากงวดนี้
<laughs> ตายังตายังคือเก่าอยู่
<laughs> เออตาคือเก่า อ่าแต่ว่ายายตาหักกว่าเก่า
ว่าสิซื้อห้าสองสองห้ากับเลขเพิ่นนี่ล่ะ
อืม โอ้ก็เลขสามตัวหั่นเนาะแม่เนาะ
อืม
อ่าก็เขียนของคุณยายใส่ท้ายนั่นนั่นลูกแปดแปดแปดเท่านั้นจ้ะสองแปดแปด อ้าว
ซื้อเป็ดแปด
หาบุญสัมพันธ์กันเนาะแม่เนาะหาได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างหาได้เฮ็ดบุญเนาะลูก
อืม
จ้ะ
อืม
ฝันว่าอีเจ้าเอาของให้อยู่เด้
อืม
ให้บักหลายหวดก่อนเนี่ยหวดมันออกกิดๆน่ะ
อ่าฝันจั่งใด
ก็ฝันว่าน้องเอาเนี่ยแห้งให้
อืม
แล้วเอาไปเสี่ยงไว้ในครัวน่ะแหม
โอ้
บ่ให้ผู้นี้เห็น
ค่ะ
อืม
มันก็เลยลืมเลขนี่ความฝัน
โอ้ <laughs> เสี่ยงไว้ติ
เอ
เสียง
อืม
อย่านย่านผู้นี้หายความ
ดีโพดติแม่
จ้ะ
อืม
คิดนะ
เออ
อืม
แม่
เนื้อติ
เออเนี่ยงัวแม่
เออ
มาบ่ให้เอาเนี่ยเนี่ยงัวเข้าบ้านนะ
อืม
ก็เลยถือไปทางพุ่น
อืม
ไปแล้วเอาไปเสี่ยงเสี่ยงไว้เอาผ้าปกไว้
อืม เออเสียงคักก็
เออ
บาดนี้เออ
ลืม
ลืมเลยติ
บัดมือเลขออกลืมเลข
<laughs>
<laughs> ก็เลยซื้อตัวละสามสิบบาท
จ้ะ
อืม
ที่เทียมอะไรเป็นหมื่นสองหมื่นก็ได้เนาะ
โอ้ ค่ะ นึก
ลงดี
หลงเลข
หลงเล
ก็บัดบัดนี้
แม่ฝันว่าอัน
อ่า
เสี่ยงคัก
เสียง
เออเสียง
งวดนี้บ่ได้เสียง
เสี่ยงคัก
เสียงคัก
<laughs> เสียงจนบ่เห็นจนลืม
เออ งวดนี้ฝันว่าออกไปตลาด
อืม
ไอ้เจ้าฝากมาให้พ่อมัน
จ้ะ
ถุงมาเป็นซ้ำเลยถุงเนี่ย
อืม
เอาแม่เอาไปให้อีพ่อก้อยในเลิกเพิ่นมา
อืม
หิวมาทั้งหนักทั้งแบกเอา
งวดนี้แม่นบ่แม่
มันหนักหลายงวดนี้ล่ะ
โอ
อื้
เอาเอาบัดนี้เว้าสู่
ม
เออ
ฟังใหม่แหน่ฝันว่าจั่งใดก็เอาเริ่มต้นใหม่แหน่แม่
อันไปตลาดมันบ่ได้ไปกับพ่อมันคือย่างนี่แม่
อืม
จ้ะ
ไปแล้วไปไปเห็นลูกไม่แง่ไหวแม่มากับไผเพิ่นมามาผู้เดียวเพิ่นมา
อืม อืม
เอาอีพ่อบ่ได้มานำบ่บ่
อืม
อืม
อันลักมาบ่ให้เห็นเพิ่นมา
อา
จ้ะ
อันไอ้เจ้าเราเป็นงานอยู่ตลาด
อืม
อืม
จังงานอีหยังมันเลยเห็นเอ้าแม่
อืม อืม
เอาเนี่ยไปให้พ่อก้อยนำในเด้อเออเพิ่นมา
อืม
หิวมามันมันหนักหลายแบกมา
อื
เออ
ม
แบกเนี่ยมาไปบ่ได้เสียงเอามาก็เอามาให้เพิ่นอยู่
ฮ้วย อืม โอ้ แสดง
ลูกลูกฝากมาเด้อเพราะว่า
เออ
ลูกไม่เงี้ยใบแล้วฝากมาให้เจ้า
อืม จ้ะ
อืม
เพิ่นก็กินเด้อว่านี่
โอ
อื้ ม
ฝันดีดีหัวนี่แม่
ฮ้วยมันสิได้แบ่งปันคู่ผู้คู่คนอยู่บ่เนาะพ่อคันว่าฝันได้กินนี่มันบ่เหลือเดะเนาะพ่อเนาะ
อืม เออ
เออ คันได้ฝันว่าจั่งซี้
ฝันอยู่
อืม ฝันลักษณะนี้มันบ่เหลือแล้วนี่เนาะแม่ ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเลยเดะนี่เนาะแม่ ฮ้วยมาหาหนูดีรอบแรกนี่ให้ดังเลยเนาะลูกเนาะ
อืม
เอามันบ่บ่มีรถจอดพู้นเนาะแม่จนได้เขาได้หาเลี้ยงพู้นเนาะแม่นหยังพ่อพ่อ <laughs> เออ เออ จนว่ามีรถจอดจักพักหนึ่งกันนะเนาะพ่อเนาะ
พ่อฝันบ่พ่อฝัน
เอาพ่อฝันบ่
มันยังเสีย
พ่อฝันหยัง <laughs> เออ
บ่ฝันดอกอัน ก็บ่ซื้อเลข
อืม
อืม
บ่ใครหัวซาได้แม่
ว่าอืม
บ่ใครหัวซื้อ
ว่าว่าสิบอกให้เมียซื้อห้าศูนย์ยังบ่บอกเนาะ
โอ
อืม
้
อันยายเพราะว่าสิบอกเจ้าซื้อห้าศูนย์บอกหาหยังมันออกเลยมันออกอันเลขลางมาหันนะห้า
<laughs>
จ้ะ
จ้ะ
ศูนย์นะ
เออ
ว่าสิบอกให้ซื้อห้าศูนย์
อืม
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 งวดนี้สิบอกซื้อตัวใดพ่องวดนี้
มันไป โอ้ย
อืม มันสิบอก
เออ
อันซื้อผมก็บอกให้ซื้อกัน
ตัวใดพ่อ
เพิ่นบอกให้ซื้อห้าสอง
โอ้ตัวนี้ล่ะติโอ๊ยถูกใจเด้อบาดนี้
พระก็บอกห้าสอง
แม่นบ่แม่
เมื่อวานนี่พระยัง
อืม พระมาแต่ไสแม่
เดินทุลงจัก
มาธุดงค์บ่
ผู้เฒ่าเออ
โอ้พระผู้เฒ่า
โอ้มาแตะสายโอ้เดินลุลุงพระมาแตะทั้งป่าคนเอาเพิ่นมา
อืม
อ่าโอ้บ่ได้ตุดีบ่มาอั่นไก่ปานนี้
อืม
อย่าลืมเด้อห้าสองเพิ่นว่า
โอ้
เขาฮ้องบอกเพิ่นว่า
อืม
เอออันแบบว่าเข้ากันกับตัวนี้
จ้ะ วันเข้ากันเป๊ะๆพู้นล่ะเนาะแม่เนาะ
เออ
อืม สิได้โชคได้หมานนำกันอยู่ดอกนี่
เพิ่นมาทำนี่ล่ะเพิ่น
อืม
ย่างไปทางพุ่น
อืม
ผู้เฒ่า
อืมพระผู้เฒ่าเนาะแม่เนาะ
อืม
เพิ่นก็บอกห้าสองคือกันบ่แม่
อืม
อืมอ้าว
เพิ่นฮ้องบอก
อืม เข้าล็อก
โอ้ยเนาะมาไกลๆบ่ได้ผู้ดีบ่เนาะ
อืม
โปรดปายลูก อันแน่นเนาะมันลำบากเนาะ
อืม อืม
อย่าลืมเด้อห้าสอง
อืม
เจ้าฮ้องบอกห้าสองเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นเว้าแล้วเพิ่นก็ย่างไปเลยเพิ่นบ่ได้สุดลงนำเด้
อืม อืม
ฮ้องฮ้องย่างไป
อืม
อืมเพิ่นบ่ได้ยืนได้หยัง
โอ้เพิ่นเพิ่นเทิงย่างเทิงร้องบอกเลยแม่นบ่แม่
เออ
อืม
อย่าลืมเด้อห้าสองเจ้าบอกห้าสองเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นบอก
โอ้แสดงว่าเลาก็สิมักคักอยู่เดะเนาะเทิงย่างเทิงร้องบอกเลยแม่นบ่แม่อืม
อืม แม่คือใจคือโตกูมักอยู่คือว่านะ
เออ <laughs> เข้าเป้าแล้วนี่ติแม่
อืม
อืม งวดอั่นงวดเจ็ดเจ็ดหั้นเสื่องจนลืมติ
เสี่ยงแนวกินไว้
เออเสื่อง
ย้านพ่อมันหายเพิ่นเคยบอกอะนะบัดละจำบัดมาเข้าความบัดพันบัด
เออ อืม อืม
คือเพิ่นสิหายแม่นละเอาไปเสี่ยงไว้
ความหมายห้าศูนย์ตอนนั้นความหมายวันเกิดลูกวันที่ยี่สิบก็ฮอด
อืม
บัดทีนี้ว่าลูกยี่สิบห้าปี บัดทีนี้สองห้าศูนย์ก็เอา
อา
สองห้าก็เอา
อืม
บัดห้าศูนย์นั่นอีแม่บ่เอาว่าวันเกิดลูกวันที่ยี่สิบผ่านมาบางยา
อา
ลูกครบยี่สิบห้าปี
เออ
บัดทีนี้บอกให้ซื้อสองห้าห้าสองซื้อห้าศูนย์ศูนย์ห้าแล้วก็สองศูนย์ศูนย์สองบัดอีแม่เพิ่นบ่เอาก็ได้ได้ถูกอย่างเดียวแต่ฉันได้เทิงบนเทิงล่าง
อา อืม โอ้ซั้นซั้นที่มาของบนล่างเลยเนาะลูกเนาะคันซั้นเนาะตรง
จ้ะ
งวดออกศูนย์ศูนย์มันก็ซื้อห้าร้อยมันออกเจ็ดร้อย
เป้า อืม
อืม มันนี่ก็เลย
โชคจะอั้น
อา
ห้าศูนย์มันอั้นผมก็เลย
อืม
ก็เลยไปอั่นไปซื้อ
อืม
จะคุณข้าวหยังดอก
เจ็ดหกเจ็ดเนาะ
อืม
ผมก็เลย
อืม
เออ
มาสิบอก
ไปซื้อแล้วขาด
พูดข้าไปเฮ็ดเรียกอยู่งอกงอกอยู่
พีแต้มเดียวแม่นั่นสิถือคุกตูมึงเนี่ย
อืม
งวดนี้บ่ได้ซื้อเลย
อืม
มาบ่มีเงินก็เลยบ่สนใจ
เออ
<laughs> เอออันนี้
อืม เดี๋ยวสิมีงวดนี้ล่ะแม่อือมันสิโชคสิหมานงวดนี้ล่ะ หนูดีก็ไปเฮ็ดบุญอยู่เรื่อยล่ะติลูก
จ้า เฮ็ดอยู่จ้า
ได้ไปอยู่
อืม
ขึ้นเดินนั่นสายบุญ
อืม
พาไป
อืม
สายบุญน้ำมันน้ำมีเจ้า
อืม
เพิ่นมักทำบุญ
ได้ไปหาปู่แก้วเฮาอยู่บ่ลูกปู่แก้ว
บ่ได้ไป
ปีนี้ลูกหลานยังบ่ได้ไปอยู่
ไม่ได้ไปโดนนะนี่แม่
บ่อืม
ไม่ได้ไปหาปู่
อืม
เพิ่นเฮ็ดบุญมื้อใด
เฮ้ย เกือบที่
ว่าวันที่ยี่สิบแปดนี่
เกือบที่
เออ
อืม
ครึ่งปีเลยนี่
โอ้เพิ่นก็ยังอยู่วัดเก่าหั่นล่ะติลูกอืม
จ้า
แต่ปีใหม่มานี่
ว่าอีพ่อปานบ่มีรถ
อืม
ไม่ได้ไป
พาไป
อืม
ก็หมายกันขี่รถซาเล้งไป
หาเพิ่น
อีพ่อปู่ว่าไปมันบ่มีเรื่องหยัง
ไปสายอื่นไป
เพราะ
อืม
ทางอันบึงกาฬ
ว่าไปก็นี่อีพ่อปานสงสารอีพ่ออีแม่ คันไปเดี๋ยวน้อยรถร้างกลางทางเป็นทุกข์อีก
อา
เพราะว่าลูกหลานได้คุยนำเพิ่นจิตใจสีหูสังทองสินชัย
เออแล้ว เออ
คันว่าอยากไปอยากไปโลด ไปแล้วมันบ่
เออ
เพิ่นไปนำสายบุญ
มีธุระหยัง ก็อีพ่อปู่สงสารอีพ่อปาน
โอ
คันไป้แล้วน้อยรถร้างกลางทางเป็นยากนั่นยากอีก
อืม
ไปยามใดอีพ่อปู่มีแต่ช่วยค่ารถ
ค่ะอืมๆ
นอกจากต้องซื้อคาราบาวไปต้อนเพิ่นจั่งเอาอยู่ คันเอาเงินไปเพิ่นก็ถิ้มให้คือเก่า
อืม เพิ่นก็เลยว่าอย่าพาอีพ่อบ่พาไปดูอีพ่อปานอีตนพ่อปานเนาะ
จ้า จ้า มีแต่ลูกศิษย์อีพ่อปู่โทรมาถามข่าวอยู่
อา
ให้พรลูกหลานอยู่
อืม
มันโทรมาหากันเรื่อยอยู่
อืม
ปู่ฤาษี
จ้ะอือ
มาถามข้าวกัน
ผู้ไปเห็นกันอยู่ธรรมะจงอะแม่กับเมียเพิ่น
เรื่อย
โอ
มัน้โทรมาถามอยู่เพิ่นอยากบ่ได้มา
อืม อือๆๆ
ถามว่าลูกอยู่ดีมีแรงบ่เพิ่นก็ว่า
อือๆ
แค่ส่ำนี้ล่ะ
โอ้ เดี๋ยวพญานาคแล้วแม่พรสิมารับสินชัยไป เล่นนำอยู่
จ้า
รับหนูดีไปเล่นนำอยู่ แต่เป็นลานธรรมแม่มีแม่ชีองค์เดียวอยู่หั่น
ครับ
จ้า
อุปัฏฐากอุปถัมภ์แม่ชีองค์เดียวเพราะกำลังเฮ็ดกำลังสร้าง เฮ็ดศาลาไว้คนพักคนเซายามคนไปหาจั่งซี้นะพ่อ
อืม
ยามคนไปสวดมนต์ไหว้พระก็พอมีบ่อนหลับบ่อนนอนนะพอมีบ่อนพักบ่อนเซา
ครับ
อ๋อบัดนี้ก็สิขอบคุณคุณตาหลายๆค่ะโอ้ตัวเลขมาช่องก่อนอ่าค่ะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่จ้าสาธุค่ะขอบคุณนะคะ อืมวันนี้ให้ปังเด้องวดนี้ น้องดีเอ้ยเนาะค่ะเปิดเปิดเด้อค่ะพี่น้องเด้อเปิดเด้อปู่เด้อย่าเด้อ มีธูปบ่แม่ท่านได้ไปไหว้ปู่ไหว้ย่าอยู่
มีอยู่จ้ะ
ขอธูปไหว้ปู่ไหว้ย่านะ
อยู่ในห้องพระนะพ่อจ้า
ค่ะสำหรับตัวดีตัวเด็ดฝากตอน เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะสองแปดหกห้าสองเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็แปดแปดเนาะค่ะตัวแถมของคุณยายเด้อค่ะพี่น้องเด้อผู้ใดมักนำเพิ่นก็จัดจวดจวดเนาะค่ะบ่มักก็ผ่านไปเนาะค่ะทางช่องเสนอไปเป็นแนวทางฝากตอนถูกผิดก็อย่าว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังขอให้รวยค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีจ้า